กินแล้วนิ่งเหรอ นิ่งเหรอกินแล้วนิ่งเหรอ เวลาปลามันกินแล้วนิ่งนะครับแสดงว่า มันกำลังขย้อนนะ ปลามันไม่ได้ใช้ฟันเคี้ยวแบบเรานะ มันใช้เหงือกนะครับเนี่ยใช้บริเวณเนี้ย ขย้อนเหยื่อเพื่อจะลำเลียงเหยื่อเข้าไปในกระเพาะ ไว้วันหลังเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแบบชัดๆนะ อันนี้ดูผมตกปลาไปก่อน ตัวนี้ก็เป็นแบบทรงเครื่องบินนะครับทำไมเราถึงต้องทำทรงเครื่องบิน เพราะว่าเนี่ยอย่างปลาไซนี้เห็นไหม มันจะเบนๆเข้าไปนะมันจะเบนๆตามคอปลาลงไป ปุ๊บทำให้เบ็ดอ่ะไม่ตั้งขึ้นแนวนี้ก็ตั้งลงแนวนี้นะครับทำให้เราวัดติดง่าย นี่ Hunter GP ฝากผลงานไว้ด้วยครับ ถ่ายรูปครับ